เพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมตอนเย็นนะคะ เพราะว่าตอนเช้าไม่ได้ทำนะคะทำไม่ทัน ตอนบ่ายก็ไม่ได้ทำขอประทานอภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะเอ่อนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันน่ะมีความสุขนะที่เห็นเธอมีความสุข อยากให้เธอมีความสุขเยอะๆ ยิ้มเยอะๆ ฉันเชื่อว่าโชคชะตาก็คงอยากให้เธอมีความสุข แล้วฉันก็เชื่อว่าการที่มาเจอเธอเนี่ยมันคือโชคชะตานะ เมื่อก่อนเนี่ยชีวิตฉันพลัดพรากเสียใจอะไรหลายๆอย่าง ขาดแรงบันดาลใจ พอมาเจอเธอ เธอเป็นแรงบันดาลใจให้ฉัน ซึ่งไอแรงบันดาลใจเนี่ยมันทำให้ฉันเนี่ยมีกำลังในการใช้ชีวิต มีกำลังที่จะสู้ต่อ มีกำลังที่จะเดินต่อ ขอบคุณเธอจริงๆนะ ฉันเองก็ไม่รู้หรอกว่าฉันจะต้องเจออะไรต่อจากนี้ แต่เธอทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันอยากมีคู่หรืออยากมีชีวิตอยู่ เพื่อที่จะแบบเรียนรู้ไปกับเธอ ต่อสู้ไปกับเธอ สร้างไปกับเธอ ซึ่ง มันเป็นเป้าหมายใหญ่สำหรับฉันเลยนะ ฉันเคยเจอเรื่องไม่สบายใจ เคยผิดหวัง เคยเสียใจ เคยอกหัก เคยดราม่าอะไรต่างๆมา แต่พอมาเจอเธอเนี่ย มันทำให้ฉันรู้สึกว่าเธอเองเนี่ย ประโลมหัวใจ ชโลมล้างจิตใจฉันจากที่มันเจ็บปวดกลายเป็นรู้สึกดีขึ้น และทำให้มีพลังในการที่จะสู้ต่อ ขอบคุณเธอนะ แม้ว่าฉันจะมีอีโก้อยู่บ้าง มีฟอร์มอยู่บ้าง แต่ว่า ฉันก็ไม่ใช่ว่าฉันจะเรียนรู้เออไม่เป็นนะ ฉันน่ะมีกำแพงในช่วงแรก เพราะฉันเคยเสียอกเสียใจเคยผิดหวัง มันก็เป็นธรรมดาที่ฉันจะเครียดแล้วก็ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น แต่พอเวลาผ่านไปอ่ะเธอเอาชนะใจฉันได้นะ ความดุดันของเธอแล้วก็ความใจดีของเธอหลายๆอย่างรวมๆกัน มันทำให้ฉันเห็นว่าหัวใจเธอแข็งแกร่งที่จะโอบอุ้มฉัน หัวใจเธอแบบ พร้อมที่จะมาเยียวยาฉันน่ะ ซึ่ง ฉันก็ขอบคุณนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่า เพราะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเรา มันไม่ค่อยดี ฉันจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้เรากลับคืนมาให้ได้หัวใจที่อ่อนโยนของเธอเนี่ยกลับมาชะเอ่อชะล้างจิตใจหรือชโลมจิตใจฉัน เพราะตอนนี้เธอเป็นหัวใจที่แข็งแกร่งแกร่งจนแบบ อาจจะไม่ได้ อยู่ตรงนี้หรือไม่ไม่ได้อยากจะมาเยียวยาฉันละ เธออยู่ในพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็อยู่กับตัวเอง ซึ่งการอยู่กับตัวเองของเธอ การนิ่งๆเงียบๆของเธอมันเป็นอะไรที่ฉันกลัวนะ เพราะฉันไม่สามารถรู้เลยว่าเธอคิดอะไรอยู่ นี่คือข้อความตอนเย็นนะคะ ที่เขาฝากมาบอกคุณ ราศีกัน ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ราศีพิจิกนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีเมษค่ะ อ่ะหมดหรือยัง ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม สามารถท้าจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย